ดำลงองดำแสนสีดนคาจอมนาคาเดชคาแห่งบาดาลอันนามันทรงสถิตบำเห็นญาณเริกองไฟสารฤาชาพระภาลมีเพียง เอกุณาานาพิีบาดาลอันดามันพินทพ่โลกราวคาดทั้งสองรวมใจตลอดไปรันการสมเป็นตำนานความรักแท้พักดีสมงบำเพ็ญธรรเลย อาบารมีเชี่ยวชชาติงานปรีชาแรงฤทธิ์ดีกลิ่นประกายสีดังมานินามประการเสริมสมศิษยันช่วยบันดาลโชคและชัยให้สุขชะลโลมใจลูกลา